เปิดน้ำแล้วเปิดน้ำแล้ว เออ อาจารย์กิจเปิดน้ำแล้ว ระบายน้ำก่อนครับงานนี้ ที่นั่งสุขสบายจริงดูซานเนี่ย ค่อนข้างต่ำมาก โอ้ ที่นั่งโคตรต่ำนะครับด้านหลังมันโคตรกว้างเนาะนั่งข้างบนได้ครับแต่ไม่นั่ง นั่งบนล่าง มีปลาไหมนะครับมาลุ้นกัน เปิดน้ำแล้ว โอ้เห็นมุงกี้เล็กเนี่ยไม่ชอบเลยครับมุงกี้คันเดิมของซันบาทเนี่ยนะครับของซานี่เจ้าหนุ่ม ตีลายมังกรเนี่ยนะครับไอ้ขาวดำเนี่ยครับคันกรเนี่ย เอามาใส่คันนี้เนี่ยนะครับ น่าจะเห็นมุงกี้ใหญ่ไม่ได้เห็นเลยนะครับ ดูซานเราเนี่ย จากกีกำลังเปิดน้ำครับ สาสาลูกนี้ก็นานนานตามเคย บรรยากาศฝนมาอีกแล้วอยู่บนเขาเนี่ยโน่ ฝนตกตกดีครับเปิดน้ำแล้วน้ำห้วยเนาะ โอ้แป๊บเดียวแห้งแล้ว เปิดน้ำก่อนครับเคลียร์ที่เคลียร์ทางก่อนฝั่งนี้น่าจะมีปลาครับบ่อนี้ เคลียร์เคลียร์เคลียร์เจ้าของที่ครับ โอ้ปลามีแน่นอนครับบ่อนี้ แต่ปลามันแน่นอนแหละ การเกียร์ เคลียร์ที่เคลียร์ทางก่อน เนี่ยครับใครที่อยากได้สระเนาะบนเขาเนี่ยครับ ฝีมืออาจารย์เกียรติบอกเลยไม่เป็นสองรองใครครับหน้างานโหดๆหน้างานยากๆเนี่ยนะครับ ขุดได้หมดครับ แต่ตอนนี้น่าจะไม่เสร็จอีกแล้วฝนมาอีกแล้วน่าจะได้หยุดกันอีกแล้วนะครับ เออของสวน อาจารย์เกียรติวันนี้ ดูดไปจากครับโอ้ย หมดเลยอาจารย์เราวันนี้ เดี๋ยวต้อง ลืมซื้อบุหรี่มาให้ครับ เพราะว่าอาจารย์เกียรติเพื่อจะพันใบจากเพื่อจะสูบใช้เวลานานครับ เสียการถ่ายทำคลิปเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดบุหรี่มาให้ที่สวยเลยนะครับ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เปิดน้ำแล้ว อ๋อแป๊บเดียวแห้งแล้วครับนะ แต่ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วครับตอนนี้ ว่า ต้นกล้วย บ่อนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมีปลาแน่นอน เปิดแล้วมาเนี่ย <laughs> รอจับปลาครับ เปิดแล้วเปิดแล้ว ขออนุญาตพี่ๆน้องๆนะครับ นี่ครับเจ้าของที่เนาะ นะครับขออนุญาตของพี่น้องๆเดี๋ยวขออนุญาตลงแมงล่างก่อนนะครับปล่อยให้อาจารย์กินโซโล่ข้างบนนี่แหละนะครับต้าไมโครสเมืองขออนุญาตลงแมงล่างก่อน นะครับโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ